ทำไมเราต้องเข้าใจสภาพภูมิอากาศกันก่อนที่เราจะสร้างบ้าน ถ้าเราทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ยคือว่าบ้านเนี่ยนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะนำประโยชน์จากสภาพภูมิอากาศเนี่ยมาใช้ในบ้านได้มากที่สุดเท่าไหร่ ก็ถือเป็นประโยชน์ต่อการออกแบบบ้านเท่านั้น หากเรารู้ว่าอุณหภูมิความร้อนความชื้นหรือลมเนี่ยทิศทางลมต่างๆเนี่ยเป็นยังไง เราก็สามารถออกแบบบ้านให้สอดคล้องกับกิจกรรมต่างๆ ภายในบ้าน เพื่อที่จะนำ คุณสมบัติของภูมิอากาศของเราเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดนะคะ
พลังงานจริงๆก็คือพลังงานทดแทนเหรอคะ <coughs> มาจากอะไรก็คือมาจากสภาพแวดล้อมโดยรอบเรา คือสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นแสงแดดแสงลม น้ำ คือถ้าเกิดเราเอามาใช้ในแง่ของทำให้เราสบาย นั่นก็คือการประหยัดพลังงานที่พี่ทุกคนได้พูดไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะ มาทำให้เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้ เป็นพลังงานความร้อนที่เราใช้ นั่นคือเราต้องจ่ายเงิน ทีนี้จ่ายเงินเนี่ย จะเลือกที่จะลงทุนกับอะไร มันก็ต้อง มีความคุ้มค่าในการลงทุนเข้ามาดูอะค่ะ
อย่างบ้านตัวเนี้ย เราก็จะเข้าโปรแกรมนะครับ เพื่อคำนวณว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยออกแบบไปแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยลมพัด จริงหรือเปล่า นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือพัดจริง นะครับ มีการ flow ของลมนะครับ บอกว่าพื้นที่ที่เป็นสีส้มเนี่ย มีลม flow อยู่ที่ประมาณสัก0.25 เมตร per minute นะฮะก็คือเป็นลมที่ผ่านนะครับ แล้วก็แต่ละโซนเนี่ยเข้ามากี่เปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้เราก็มีการ test ด้วย
บ้านของเราเนี่ยห้องต่างๆของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัวนะคะ หรือแม้แต่โรงจอดรถจริง ๆ แล้วควรจะอยู่ที่ไหนบ้างนะขั้นแรกอย่างที่บอกขอแนะนำว่าปลูกต้นไม้นะคะ สมมติช่องเปิดมันไปเปิดในทิศที่มีแดดเยอะทำยังไงดีหา ทำยังไงก็ได้บังแดดให้ได้ในทิศนั้น มันจะลดอุณหภูมิลงไปได้เยอะมากนะคะ อุณหภูมิข้างนอก 35 องศาเมื่อโดนแดดสูงขึ้นถึง 60 องศาเซลเซียสที่ผิวข้างนอก มันจะถ่ายเทความร้อนเข้ามาในบ้าน แล้วเราจะรู้สึกร้อน เปิดแอร์เย็นเท่าไหร่ ก็จะไม่รู้สึกเย็น เพราะว่าข้างๆเรามันร้อนนะคะ อันนี้คือสาเหตุหลักของการที่ทำให้เราเนี่ยต้องเปิดแอร์มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น บางทีเปิดถึง 15 องศา ยังไม่เย็นเลย เนี่ยแหละค่ะคือสาเหตุ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ทำให้บ้านเราเย็นได้ด้วยแม้เราจะเป็นบ้านที่ไม่ได้ดีไซน์มาตั้งแต่แรกนะคะ
Hey! Hey!